เฮ้ยแล้วตอนนี้แหวนอยู่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือ ออสทำหล่นตรงเนี้ย
ฮะ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าใครทำเค้กตกพื้นมินก็เลยเอาทิ้งถังขยะไปเลยอะค่ะ
แล้วพี่ก็เพิ่งเอาแม่บ้านมาเคลียร์ขยะไปเองอะค่ะ
กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel RmonS จ้า เย่เย่เย่มากันแล้วทุกคนเรามาสร้างรอยยิ้มเสริมรอยยิ้มกันสักนิดหนึ่งนะทุกคนกับการ reaction ซิทคอมออฟฟิศติดฮาค่ะ และในวันนี้ได้ทำมาถึง EP ที่ 7 แล้วแม่จ๋าเราก็ยังไม่รู้เช่นเดิมเนาะว่าใครเป็นแขกรับเชิญ และก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนาะฮะทุกคน ถ้าใครที่ดูเราก็ดีใจด้วยนะทุกคน <laughs> ส่วนใครที่ดูพร้อมเราอ่ะก็รอลุ้นกันพร้อมกันเลยว่าใครที่จะเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็จะมีความขำนะฮะจะมีความสนุกสนานขนาดไหนนั่นเองนะทุกคนเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาไปเริ่มดูกันเลยดีกว่ากับออฟฟิศติดฮา EP ที่ 7 ค่ะ
นาวปั๊มให้มันเร็วๆหน่อยลูกโป่งอ่ะมันจะได้ทันการนะส่วนเธอเกดติดให้มันตรงๆติดให้มันแบบระยะเท่ากัน
ตู้เย็นเป็นเหตุสังเกตได้
พี่วิทย์คุณชาลีใกล้จะมายังเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาลืมนัดเราอ่ะ
อย่าว่าแต่ลืมนัดเลยเนี่ยเขาลืมด้วยซ้ำว่าบริษัทเราอยู่ตรงไหน
เป็นทุกออฟฟิศนะฉันว่าในเรื่องของตู้เย็นอะ
ดีนะพี่โทรตามเขาจำชื่อแอปเราผิดด้วยเว้ย Hello Cupid แม่งจำเป็น Hello Stupid
<laughs> มันก็ดูเข้ากับพวกเราดีนี่คะ เอาแล้วนี่เขาเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงานนี่เขาจะจำแฟนเขาได้ปะคะเนี่ย
เออว่ะ
เอางี้ละกันงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียม present งานในห้องประชุมก่อนเลยส่วนเค้กเนี่ยเดี๋ยวส้มจะเอาเข้าไปแช่ในตู้เย็นก่อน
งั้นเดี๋ยวหนูไปเช็คของตกแต่งให้นะคะ
โอเคได้เลยขอบคุณมากโอ้โหเค้กสวยมาก พี่ป๊อปเดี๋ยวฝากดูเค้กในตู้เย็นให้หน่อยนะเป็นเค้กลูกค้ากลัวพี่ออสเข้ามาแล้วชอบหาของกินในตู้เย็นน่ะ ฝากเลยนะ อย่าให้พี่ออสกินนะ รู้เรื่องปะเนี่ย
รู้
โอเค
หิวเว้ย พี่ป๊อป
ฮะ
เค้กใครในตู้เย็นน่ะโคตรน่ากินเลย
เค้ก ของใครไม่รู้อ่ะแต่อีส้มมันห้ามแดกอ่ะ
แดกก็ได้ ไม่ได้อยากกินซะหน่อย ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ กูจะแดกให้เกียรติกูยันชาติหน้าเลย
พี่ออส ทำอะไรอ่ะคุณชาลีจะมาแล้วรีบมาเตรียม present ฟังก์ชันใหม่เร็ว
โอเคโอเค
ฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีประมาณนี้ครับคุณชาลีมีติดอะไรตรงไหนไหมครับ
ไม่ติดครับผมเพราะจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย หยอกครับหยอก แหมเชียนแล้วหน้าแก่ขึ้นมาเลยนะครับคุณวิเชียน ใช่
เรามาพูดเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันดีกว่าครับ
ใครแต่งครับ หยอกหยอกหยอก ว่าแต่เค้กที่ผมสั่ง
อ๋อเค้กเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ส้มเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นออฟฟิศเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะอย่างนี้เนี่ยออฟฟิศคุณถึงเป็นเลยที่ผมไว้ใจ
ขอบคุณครับ
โล่งอกไปทีผมนึกว่าผมไปลืมไว้ที่ไหนซะอีกเค้กเซอร์ไพรส์แฟนของผมเดี๋ยวผมขอดูแผนเซอร์ไพรส์แฟนก่อนผมจดไว้
จดบนแขนผม
ครับผม
ชิบหายแล้วไอ้ออส
ชิบหายแล้วพี่ออส
กูมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์มึงว่ะ แต่มึงต้องสัญญาก่อนนะว่าห้ามวีน เค้กคุณชาลี อยู่ในท้องกูแล้ว
ไอ้พี่ออส ทำอย่างนี้อยู่ได้เลยพี่ออสอ่ะไม่รู้แหละไปหาอันที่มันเหมือนกันเอามาแทนเลยนะ
โอ้โห แหม ตีกันเหมือนผัวเมียกันเลยนะครับ
โอ้อันนี้โหมดปกติครับ
โหมดปกตินะ
ใช่ก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับ เอาเราคุยเรื่องแผนถัดไปดีกว่าครับคือต่อไปเนี่ยคุณชาลีต้องชวนแฟนคุณชาลีมาที่นี่ที่ออฟฟิศเรานะครับแล้วคราวนี้ได้คิดเอาไว้หรือยังครับว่าจะชวนยังไง
คิดไว้คร่าวๆแล้วครับแต่ผมต้องพึ่งคุณส้มโอหน่อย
ส้มซ่า
หยอกครับหยอกจำได้ครับ คือแผนเป็นอย่างนี้ครับคือผมต้องทำให้แฟนผมเข้าใจผิด คิดว่าผมมีกิ๊ก และต้องให้คุณส้มโอเนี่ย
ส้มซ่า
ส้มซ่าเนี่ยแกล้งทำเป็นกิ๊กผมรบกวนหน่อยนะครับ
แล้วอย่างนี้ส้มซ่าจะไม่โดนลูกหลงเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับวันนี้แฟนผมไม่ได้พกปืนมา หยอกครับผม หยอกเก่งผมว่าหยอกหยอกหยอก
ส้มไม่เป็นไรหรอกมั้งแป๊บเดียวเองไม่โดนอะไรหรอกนะแล้วเดี๋ยวพอคุณพลอยใส่มาเราก็เฉลยแล้ว
ฮัลโหล นี่เธอเป็นใครอ่ะทำไมถึงมีเบอร์โทรศัพท์มือถืออยู่ในเบอร์ของแฟนฉันฮะฉันคือตัวจริงอะจ๊ะโอ้ไม่กลัวหรอกจ้าลงมาสิจ้า อยู่ที่ออฟฟิศนี่แหละจ้า
ดูท่าทางแล้วแฟนของคุณชาลีนี่โกรธมากเลยนะครับ คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ยิ่งโกรธยิ่งดีสิครับใช่ไหมเวลาเซอร์ไพรส์เนี่ยจะได้ยิ่งดีใจ
โอ้ครับ
ถูกไหมฮะนี่ความคิดผมว่าแต่เค้กผมอยู่ไหน
อ๋อเค้กอยู่ในตู้เย็นครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวส้มเอาให้เองค่ะ คุณชาลีลองดูบรรยากาศรอบๆก่อนสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้
นี่ผมคือเตรียมมา
เกิดวันอาทิตย์แฟนผมเกิดวัน
ไอ้ออสทำอะไรอ่ะ
กำลังเอาเค้กมาให้คุณชาลีไงครับ
โอ้ดีเลย
เค้กครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่คอยจัดแจงงานให้คนขี้ลืมอย่างผมเนี่ย นี่ผมแทบรอเห็นแฟนผมถูกเซอร์ไพรส์ไม่ไหวเลยครับ
เอ้ยคุณชาลีครับ
ครับผม
วงโยจะให้เล่นตอนไหนดีครับ
วงโย เดี๋ยวครับ เอามาทำไมครับวงโยน่ารำคาญครับผม หยอกครับผมแหม เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
โรแมนติก
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวคุณให้สัญญาณเลย
ได้เลยครับ
ได้เป็นหน้าที่คุณเลยคุณให้สัญญาณ
วงโยโรแมนติกเหรอวะ
ครับ
แล้วคุณชาลีเนี่ยจะขอคุณแฟนแต่งงานแบบไหนเหรอคะจะเป็นแบบนั่งคุกเข่าแล้วก็มอบแหวนให้เหมือนในละครหรือเปล่าคะอยากเห็นจังเลย
อ๋อ ผมใส่แหวนไว้ในเค้กเรียบร้อยแล้วครับ
เชียร์ หมายถึงผมหมายถึงเชียร์ ดีใจด้วยครับผม
เชียร์
ป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
และ presentation โอ้โหสุดสวยงามนี่ก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
เยี่ยมปากเลยครับ
ทุกคนรอที่จะเห็นคุณชาลีสวมแหวนให้แฟนไม่ไหวแล้วค่ะ
คือว่า
ดีมากๆเลยนะครับนี่ถ้าผมเป็นแฟนคุณชาลีนะเห็นแค่นี้ยังไม่ต้องสวมแหวนผมก็ดีใจจะแย่อยู่แล้วจริงๆอะไม่ต้องมีแหวนยังได้เลยนะครับ จริงๆก็ต้องมีนะแหวน
ถ้ามึงบอกนะไม่ใช่กูเกมคนเดียวนะมึงก็เกมด้วย
อย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะทวนแผนคร่าวๆให้นะครับพอแฟนคุณชาลีกำลังจะขึ้นลิฟต์มาเนี่ยให้พวกเราทุกคน standby นะครับแล้วพอผมให้สัญญาณว่าเซอร์ไพรส์ปั๊บทุกคนจะพูดว่าแต่งงานกันนะเตรียมไปเลยเอาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็น้องมิ้นครับเดี๋ยวพี่ฝากให้น้องมิ้นเอา glitter แจกให้ทุกคนเลยนะจะได้ช่วยกันโปรยเอาสวยๆเลยนะตอนนี้ยังพอเหลือเวลานะครับอะไรที่ยังเก็บไม่เรียบร้อยไปจัดการซะนะครับวงโยครับพักได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมนัดอีกทีนึง
พี่ชาลี เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
ไหนบอกอีก1 ชั่วโมง
อีนี่มันเป็นกิ๊กพี่ใช่ไหม
เฮ้ย ที่รักใจเย็นก่อนสิคะคือเข้าใจผิดค่ะไม่ใช่
ไอพี่วิทย์ แต่บอกกูยังไม่โดนอะไรไง
ความไม่หู
พี่วิทย์จะส่งสายตาจีบมิ้นตอนนี้ทำไมคะเนี่ย
โอ้ย glitter โว้ย ใจเย็นนะครับมีเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์
ครับ
เซอร์ไพรส์อะไรคะ โอ๊ยแม่
ชิปไม่หายหรอกป้ายเนี่ยแหละหาย
พี่จะทำอะไรของพี่เนี่ย
จริงๆแล้วคือ พี่มีเซอร์ไพรส์อะจ้ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องพลอย
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดพลอยค่ะ เมื่อไหร่พี่จะจำได้สักทีอะ
เอางี้ค่ะ น้องพลอยคือ อย่างน้อยๆอะหนูกินเค้กก่อนไหมคะคือ พี่มีเซอร์ไพรส์พี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนรอแป๊บนึงนะ แหวนหายไปไหน
เอ้ย ส้มขอร้องอะอย่าพูดความจริงเว้ย
พี่ ไม่พูดความจริงได้ไงดูสภาพลูกค้าตอนนี้ดิ
แหวนไปไหนอะ มีจริง
คุณชาลีครับ เป็นไปได้ไหมครับที่คุณชาลีจะลืมใส่แหวนลงไปในเค้ก
ผมกำชับให้ที่ร้านเขาเอาแหวนใส่ในเค้กแล้วนะครับถ้าไม่ใช่ที่ร้านลืมก็ผมลืมเนี่ยนะครับ
ตั้งใจจะยั่วโมโหพลอยใช่ปะ นี่ พี่ไม่เคยเห็นพลอยสำคัญเลยใช่ไหมอะ
ไม่
ไม่เคยเห็นพลอยสำคัญเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ยอมลอกมาแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่พลอย
แค่นี้พลอยก็เจ็บจะแย่อยู่แล้วใช่พลอยไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ก็ดูละครหลังข่าวอยู่ปะวะ
คุณพลอยใสคะคือใจเย็นๆก่อนนะคะคือ ทางคุณชาลีอะค่ะเขาคงไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะคะ
ป้าเป็นใครอะ นี่เป็นกิ๊กกันเหรอฮะอีป้านี่เป็นกิ๊กกันเหรอ
ไม่ใช่
ผมว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะโทรไปเช็คที่ร้านเค้กให้แล้วก็เดี๋ยวจะให้พวก พนักงานทั้งหมดเนี่ยช่วยกันหารอบๆออฟฟิศด้วยนะครับ
ครับ
รีบไปช่วยกันหาสิ
จะเริ่มจากตรงไหน
ส้มว่าเราสองคนคงช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แล้วแหละ
แค่นั้นต้องให้วิดีโป๊ปช่วยอะ
ทุกคนคะ พี่ออสมีความจริงจะบอกค่ะ
คือว่า ถ้าออสเล่าแล้วอย่ากดออสนะครับ คือเค้กที่คุณชาลีซื้อมา ออสทำพัง ส่วนเค้กก้อนนี้เป็นเค้กที่ออสซื้อมาเปลี่ยน
เชี่ย
นี่ไง ผมไม่ได้ลืมมาแหวนใส่ในเค้กจริงด้วย เชี่ยเฮ้ยแล้วตอนนี้แหวนอยู่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือ ออสทำหล่นตรงเนี้ย
ฮะ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าใครทำเค้กตกพื้นมินก็เลยเอาทิ้งถังขยะไปเลยอะค่ะ
แล้วพี่ก็เพิ่งเอาแม่บ้านมาเคลียร์ขยะไปเองอะค่ะ
เชี่ย
โอ้โหเชี่ย วันนี้มันโคตรหนักกูบอกเลย อย่างเละ
นี่ พวกคุณกำลังทำรายการขอแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตของฉันน่ะ คุณน่ะ
เดี๋ยวใจเย็นนะครับคุณพลอยใสครับคือเราอาจจะช่วยกันแก้ปัญหานี้ได้นะครับถ้าเราหาแหวนเจอ
จริงด้วย
แล้วเอาอย่างนี้ออส คุณไปหาแหวนให้เจอถ้าคุณหาแหวนไม่เจอ ผมจะหักเงินเดือนคุณ ส่วนพวกเรา ให้จัดงานให้เหมือนตอนแรก ขอย้ำให้เหมือนตอนแรก
ให้เหมือนตอนแรก
เชี่ย
อ้าวไอออสมาคนเดียวเหรอมึงวันนี้แล้วแกมึงอยากไปไหนฮะ
ตอนนี้กูรีบอยู่อะไม่ว่างเล่นด้วยอะ
คราวที่แล้วกูก็บอกแบบนี้แหละแต่พวกมึงก็ยังขังกูไว้ในห้องน้ำอยู่ดี
โตเป็นควายแล้วมึงยังเล่นเป็นเด็กงี้อีกเหรอ
หนูว่าพี่ออมน่าจะทำอะไรต่ำช้าแบบนั้นมั้งคะ
โธ่มินก็ที่เราต้องเดือดร้อนหาเค้กเนี่ยก็เพราะว่ามันเนี่ยแหละ
โหทำไมต่ำช้าแบบนี้อะคะพี่ออส
กูไม่รู้จะรู้สึกผิดเรื่องไหนก่อนแล้วเอาเป็นว่ากูขอโทษแล้วกันนะ ถ้ายังไงกูก็ไม่ได้เป็นคนคิดแผนด้วยอะ ถ้าจะเอาคืนอะเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน ไม่ เฮ้ย ถ้ามึงกดแบบนี้มึงก็ต้องติดลิฟต์กับกูด้วยนะเว้ย
กูลงชั้นต่อไปแล้วไว้เจอกันนะเว้ยบาย
เราจะทำยังไงกันดีอะคะกว่าจะลงไปถึงชั้นล่างคุณชาลีกับคุณพลอยใสก็คง
เป็นไงบ้างมิ้น
ป้าแม่บ้านบอกว่าเอาขยะไปทิ้งรวมกับกองใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ส้ม ที่ออฟฟิศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พวกคุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณชาลี
เป็นคุณคุณใจเย็นเหรอแหวนโล 450,000
โอ้ย
ขายไปคุณมีปัญญาชดใช้ไหม
ผมจะหักเงินเดือนพวกคุณทุกคนจนกว่าจะครบ
มิ้นไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงต้องหาแหวนให้เจอชะตาออฟฟิศกำลังจะขาดแล้ว
นาโต ถุงขยะที่อยู่หน้าร้านหายไปไหนหมดแล้ว
แล้วขยะเพิ่งมาเก็บไปตะกี้นี่เองนะ
รถขยะร้านด้วยเอาแหวนคืนมา
โอ้พี่เทมกันเนาะ
เอาไงดีคะพี่พีเราจะไปหาป้าที่ไหนดีคะ
โอ้ยใครจะไปรู้แล้ว เฮ้ยเบน
คะ
ดูดิ
เฮ้ย ขอโทษนะคะ คุณลุงคะคุณลุงขอโทษนะคะพอดีป้ายนี้เป็นของหนูอะค่ะหนูขอคืนนะคะ
ของอะไร มีชื่อหรือเปล่า ชื่อก็ไม่มี
โอ้ คุณลุงขาพวกหนูกำลังรีบอะค่ะขอคืนเถอะนะคะ
นะคะ
ขอกันง่ายๆเลยเหรอ ตังค์อะมีจ่ายเปล่า
อ้าวอีลุง ของนี่ก็ของกูยังมาเก็บตังค์กูอีกเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พีเดี๋ยวหนูจ่ายเองค่ะ เชี่ย ลืมเอากระเป๋าตังค์ลงมา
แบบนี้ทุกที ช่วยไม่ได้แล้ว
เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย เอาถัดนัก
เอาคุณมาได้
ยังเหรอ
มึงก็มาช่วยกูหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ย
ชัดเล
เฮ้ย เดี๋ยวสิพลอยให้โอกาสพี่สักครั้งได้ไหมอะ
พลอยมาคิดดูแล้วว่าพี่ การจดจำอะมันบ่งบอกถึงความใส่ใจ พลอยให้โอกาสพี่มามากเกินพอแล้วอะ
เฮ้ยไม่ไปพลอยอย่าไป
ปล่อยพี่ฉัน
กูไม่ไป ไม่ปล่อย
กูต้องมาทนเห็นอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะ
คุณพลอยใสครับคุณชาลีครับ ผมอยากจะให้คุณทั้งสองคนนะครับย้อนนึกไปถึงวันแรกที่แอป Hello Cupid พาคุณสองคนมาเจอกันนะจำได้ไหมครับคุณชาลีอยู่อังกฤษส่วนคุณพลอยใสอยู่ที่เมืองไทยคุณชาลีเป็นอดีตอาจารย์มหาลัยส่วนคุณพลอยใสเป็นดีไซเนอร์
จำชื่อคนยังไม่ได้ จะเอาอะไรไปสอนเด็กวะ
คุณชาลีไม่ชอบออกไปไหนส่วนคุณพลอยใสชอบไปทะเลเห็นไหมครับคุณสองคนเนี่ยแตกต่างกันขนาดนี้แต่ก็ยังมารักกันได้ ผมนะครับคิดว่าวันนี้นะครับคุณควรจะดูแล
พอเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้างั้นคุณชาลีครับมีอะไรอยากจะพูดกับคุณพลอยใสไหมครับ
อ๋อ พี่ยังจำเดทแรกของเราได้นะ ที่สนามบิน
สวนลุม
สนามลุม
เดทแรกที่สวนลุม พลอยว่า เราไปต่อกันไม่ได้แล้วอะเลิกกันเถอะ
พลอย
จะผ่านอยู่แล้ว ให้แม่งทำหมันนะเนี่ย
เจอแล้ว เจอกล่องเค้กแล้ว
หวัง
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะ
โอ้ไม่เห็นมีเลย
หรือว่า คุณชาลีจะลืมใส่แหวนลงมาจริงๆคะ โอ้นี่ พี่ออสตดเหรอคะเนี่ย
โอ๊ยนี่เอียร์ มึงตดไม่ได้ดูสถานการณ์เลยนะพวกกูกำลังเครียดอยู่นะ
ดูเหมือนข้าศึกมันกำลังจะน็อกอยู่ตรงลูกบิดประตูแล้วอะ
โอ๊ย
ประตูกันนะ
เดินไปไป ขมไปหมดแล้ว นี่เอาจริงนะ เราหาก็จะทั่วแล้วมันไม่เห็นมีเลยอะ
พี่บีคะ ถ้าแหวนมันไม่อยู่ในเค้กแล้วมันจะไปอยู่ในไหนได้อะคะ
นั่นดิ
คุณพลอยใสครับ คือทางคุณชาลีเนี่ยเขาคงไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรอกนะครับ ความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยเกิดจากทีมงานของเราเองครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วค่อยๆคุยกันก็ได้นะคะ
คุณพลอยใสครับอย่างน้อยก็ช่วยดูคลิปนี้หน่อยเถอะครับเพราะว่าอันนี้คุณชาลีตั้งใจจะทำคลิปนี้ออกมาจริงๆนะครับ
ลำดับต่อไปศิลปะบนตัวบอ
พอ เราเลิกกันเถอะพี่พลอยว่าเราสองคนเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะ
โอ๊ย
เชี่ยเอ้ยหนังม้วนนี้แม่งจบอย่างนี้เหรอวะ
อ๋อจะให้มันจบอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องทำอะไรสักอย่าง
พลอยใส เวลาที่พี่ทำผิดอ่ะ พลอยจะชอบให้พี่คุกเข่าสำนึกผิด เวลาที่พี่ ทำเสียงสอง พลอยใสจะชอบหลุดขำแล้วก็หายโกรธ พี่ขอโทษนะคะคนเก่งจะไม่ทำอีกแล้วตัวเองครับผม
โอ้ย
เวลาที่พลอยใสเขินอ่ะ พลอยใสจะชอบ เอามือทัดผมอย่างเงี้ย คือ ถึงพี่จะขี้ลืมอ่ะแต่ว่าพี่ก็จดเรื่องของพลอยใสทุกเรื่องจริงนะ
แล้วแม่งไม่คิดวิธีง้อแบบนี้ตั้งแต่แรกวะ
โรแมนติกจังเลยอ่ะนี่แหละความสุขของการได้ทำแอปนี้
ถึงวันนี้มันจะผิดแผนไปหน่อยอ่ะ แล้วก็ไม่มี
แหวนมาแล้วจ้า
ถึงซีนของเราแล้วมิ้นไปเร็วไปเร็ว
พลอยใส แต่งงานกับพี่นะ
แต่งค่ะ
แบบขี้
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับคุณชาลีแล้วก็ขอโทษสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับรักกันนานๆนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
แม่งเอ้ยกลางวันแม่งจะตีกันตายอยู่เลย กูแม่งต้องเกือบวิ่งหางานใหม่แล้วเนี่ย
หญิงแม่เคยพูดเอาไว้ว่า ความรักมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ต่อให้ไม่เข้าใจกันแต่ถ้ามีความรักให้กัน และทุกอย่างก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมเอง
หญิงแม่มึงอินละครเหรอ แล้วมึงเป็นอะไรอินเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
กูดีใจ ที่ได้เป็นพยานรักให้กับพวกเขา
ไม่ต้องพูดเลยมึงอ่ะมึงคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายเลย
จะมีวันไหนได้ทำงานสบายบ้างไหมเนี่ย
พี่ออสคะแต่หนูสงสัยนิดนึงอะค่ะ คือตอนแรกอะเราก็หาจนทั่วเค้กแล้วใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่เจอแหวนแล้วทำไมอยู่ๆถึงไปเจอได้อะคะ
มันไม่ได้อยู่ในเค้ก
เอ้า แล้ว มันไปอยู่ที่ไหนอะคะ
พี่เจอในห้องน้ำ
เฮ้ย
เชี่ย อีออส อย่าบอกนะว่า
มันไหลออกมาพร้อมกับความเครียดของกูอย่างไร แต่ดีนะที่กูดันหันไปเห็นก่อนที่จะกดชักโครกมันกำลังตั้งตระหง่านอยู่บนยอดของปลาวาฬที่กำลังเกยตื้น
โอ้โหเหี้ย เดี๋ยวนะ และไอ้คุณชาลีที่แม่งจูบแหวน เหี้ย
โอ้ยยอด
ขี้มันเป็นพยานรักเขาอะ
ถูกต้องและคือคุณพลอยใสเขาก็ต้องสวมขี้มึงติดมือไปทำงานทุกวันเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกแหวนวงนี้มันเป็นเหมือนเพลงปามี่
ว้าวอะไรเหรอ
ซ่อนกลิ่น
เหลือจะเชื่อ ว่าแต่ตอนหยิบนี่มึงเอาอะไรคีบ
ฮะ
มึงเอาอะไรคีบขึ้น
กูวิ่งออกมาเอาตะเกียบมั้ง
จะบอกว่าใช้มือ จริงปะเนี่ย
มึงตอบมา
จะให้กูเอาปากงับเขาออกมา
ใช้มือเหรอเมื่อกี้จับมือกันแล้ว
พี่ได้ล้างอะไรของพี่
ล้างแหวนแต่ไม่ได้ล้างตูด
โอเคทุกคนปรบมือค่ะปรบมือค่ะเฮ้ยข้างใน EP ตลกมันตลกอาจจะด้วยความที่ว่าจังหวะของการเล่นของเติ้ลเขาแบบ ขี้ลืมอะเธอเข้าใจป่ะเราแบบว่าเออเล่นแบบลืมจริงๆแล้วก็การแบบตบมุกกันแฮ่แฮ่ <laughs> อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ตลกอันนี้ตลกเป็นอีกหนึ่งอันที่เราหัวเราะเยอะนะคะทุกคนอันนี้ดีนะอันนี้ดีอันนี้จอยนะคะทุกคน นะคะแล้วเมื่อกี้เห็นปะเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชื่นชอบ moment อะไรที่มันมีความสุขเมื่อกี้เขาขอแต่งงานมีความน้ำตาคลอทั้งที่มันเป็นซิทคอมแต่เราก็มีความน้ำตาคลอนิดหนึ่งแต่นั้นคือจุดอะไรเล็กๆตรงเนี้ยข้างในซิทคอมอ่ะมักจะมีให้เราได้เห็นเสมอนะในการแง่คิดต่างๆนานาอะไรเงี้ยเข้าใจปะดังนั้นคือเรื่องนี้คืออะไรเรื่องนี้คือตู้เย็นเป็นเหตุสังเกตได้นะทุกคนอันนี้เชื่อเลยว่า ทุกออฟฟิศเป็นนะฮะอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรแบบนี้แต่คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของตู้เย็นต่างๆนะออฟฟิศฉันตอนที่สมัยฉันอยู่ออฟฟิศก็จะมีเป็นกันในเรื่องของแบบเอาน้ำมาแช่1 2 3น้ำที่ยังไม่ได้กินนึกออกมาน้ำที่ยังไม่ได้กินมันก็จะมีแบบ บางคนอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนตีนิดไปทั่วออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาจะแบบไปเห็นกินหน่อยละกัน1 2 3 4อะไรเงี้ยแล้วพอจะเปิดไปกินเอ้าใครกินของฉันวะอะไรเงี้ยก็ต้องตามหาตัวว่าใครกินคาฮัลโหลใครกินคาอะไรเงี้ยก็มีการแบบด่ากันนู่นนี่นะถ้าสมมติว่าใครที่อยู่ออฟฟิศแล้วใครที่แบบทำงานกับออฟฟิศมานานจะเข้าใจความสนิทเข้าใจป่ะว่าเอ้ยโอเคแหละก็มีการกินของกันเสร็จแล้วก็มีการแบบด่าเหน็บกันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเธอแต่จริงๆแล้วเอาจริงๆป่ะเราพูดกันตามตรงเลยนะถ้าเราแบบไม่ได้สนิทกับใครหรือว่าแบบต่อให้สนิทกันอ่ะมันก็ไม่ควรกินนะสำหรับเราเนาะนึกออกไหมบางทีคือแบบว่าเอ้าคือเขาอุตส่าห์ไปซื้อแล้วก็มาแช่ไว้นึกออกมาแล้วก็มานั่งกินอะไรเงี้ย อะไรแบบเนี้ยแต่คือหลังๆก็จะมีการแบบว่าอันนี้ของใครคะอันนี้ของใครคะกินได้ไหมหรือว่าบางคนเจ้าของก็อาจจะแบบอันนี้ค่ะกินไหมคะขนมนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาก็ว่าไปนะทุกคนฉันเชื่อว่าทุกออฟฟิศเป็นในเรื่องของตู้เย็นตู้เย็นเป็นเหตุสังเกตได้ชอบมีปัญหากันตลอดบางทีก็จะมี HR ที่แบบว่าเหมือนแบบประหนึ่งว่าคอยเช็คของตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกออกปะอันนี้น้ำใครคะกินเราไม่ทิ้งยังเหลือก้นขวดทำไมกินไม่หมดแล้วก็ไม่ยอมทิ้งอะไรเงี้ยก็จะมีอย่างเงี้ยมีความจู้จี้จุกจิกข้างในออฟฟิศหนึ่งมีความแบบหยิบของผิดหนึ่งมีความของเน่าหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนึกออกมา feel นั้นค่ะทุกคนดังนั้นคือเรื่องนี้เขาก็เลยเอาเรื่องในตู้เย็นนะเข้ามาประกอบกับเรื่องงานอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในการทำงานนะฮะวันนี้ก็คือออสนะฮะออสก็เป็นเหตุของการ งานเกือบจะไม่สำเร็จเข้าในวันนี้แต่ดีก็ที่ทางทีมก็มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะฮะออฟฟิศนี้เขาก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งเพราะแต่ละ EP ที่ผ่านมาก็แก้ไขเฉพาะหน้ากันแบบว่าจะระหว่างนะทุกคนก็ดีค่ะจอยๆกันไปสนุกสนานกันไปนะฮะโดยรวม EP นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่เฮ้ยสามารถทำให้เราหัวเราะได้เยอะพอสมควรค่ะทุกคนปรบมือค่ะ เย้ อ่ะโอเคทุกคนพูดคุยเมาท์มอยไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนใครที่อยากจะไปสนุกสนานต่ออยากไปหัวเราะต่อกับ EP ที่ 8 ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV ก่อนได้เลยนะเดี๋ยวใน EP ที่ 8 เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะทุกคนสำหรับครั้งใน EP นี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้าบ๊ายบาย